เป็นเรือไม้ขนาดใหญ่นะครับ ประจำแม่น้ำเทิน ทีนี้มันล่ม มันล่มเลยเขาเจ้าเลยกู้ขึ้นมา ฟังว่าเฮ็ดโดยไม้ สบายดี เอฟ ซี และผู้ติดตามสู้คู่สู้คนระเบ้อ ตอนนี้อ่าเสือเก่ง The Story อยู่ที่ เมืองนากายครับ เมืองนากาย อ่าอยู่ที่น้ำเทินนะครับผมน้ำเทินเมืองนากาย หรือว่า อยู่ในบ้านเขตบ้านอุดมสุข บ้านอุดมสุขเป็นเขตเทศบาล อ่าเมืองนากายนะครับ เฮาสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศน้ำเทินครับ นี่ครับ เป็นอ่างน้ำเทินที่ขนาดใหญ่ที่สุดของเมืองนากาย หรือว่าน่าจะใหญ่ ติดอันดับของประเทศลาวไปแล้วครับนี่เบิ่งคลื่นปานทะเล นะครับ นี่คือบรรยากาศน้ำเทิน แต่ที่สำคัญนะครับทุกคน นี่ครับ เรือ เป็นเรือสำราญหรือว่าเรือไม้นะครับ ทุกคนนี่ เป็นเรือสำราญเรือไม้ ที่เกยตื้นอยู่เทิงบกนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งบรรยากาศตะกี้เฮามากะหลายปีแล้วครับ ทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศแต่ว่า มาซุมื้อนี้ อ่า มันก็ยังคือเก่าอยู่ เบื้องลักษณะ อ่า คล้ายๆเรือไททานิกนะครับ เรือลำนี้เลยไปตำต่อก็เลยเฮ็ดให้เรือนี้ ล่ม แล้วเขาเจ้าก็ไปกู้คืนขึ้นมา เอามาตั้งไว้โซ่ซื่อๆคือบ่สามารถสิใช้ได้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนขึ้นชมบรรยากาศข้างเทิงเนาะ ปู้ใหญ่เลยครับ ความสูงน่าจะ เอ่อ สิบสามเมตรพุ่นเลยนี่ เป็นเรือสำราญเนาะ เป็นเรือสำราญที่เฮ็ดจากไม้ ไม้ล้วนๆเลยครับนี่ เป็นเรือไม้ขนาดใหญ่ นะครับ เฮ็ดโดยไม้ อันนี้คือซากปรักหักพัง อาจสิเป็นย้อนว่า คนมาลิ่นมาเที่ยวแล้วเขาเจ้า แกะเขาเจ้าพัง เนาะแต่เสียดาย โอ้โหทางใต้เป็นไม้หมดเลย เรือไททานิกหรือว่าเรือสำราญเนาะ โอ้ไม้มีแต่ไม้คักๆเลยนี่ แต่ว่าอยู่ในนี้เป็นเขตอุทยานทั้งหมดครับ พระเจ้ากับบ่ซ่อมบ่แซมเลย เรือสำราญ นี่ครับสังเกตแม่น้ำ สิมีแต่ต้นไม้ต้นตอกแล้วก็เรือนี่ อ่าอาจจะไปโคม หรือว่าไปปีนต้นไม้ปีน ต้นไม้ที่ตายที่ลอยอยู่ในน้ำนะครับ ก็เลยเกิดความเสียหายแล้วเฮ็ดให้เรือ เรืออับปาง แล้วเขาเจ้าก็ไปกู้มา ไปกู้ไปลากขึ้นมาตั้งไว้ในบกนี่ครับ โอ้มีคนอยู่เทิงพุ่น อ่า ก็ถือว่าเขาเจ้าเก็บไว้เป็น อนุสรณ์หรือว่า คล้ายๆว่าเป็นแลนด์มาร์คนะครับเป็นแลนด์มาร์คให้ผู้คนในเขตนี้หรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมากะ มาเที่ยวมาชมได้แต่ว่าว่าง่ายๆก็คือมันฮ้างแล้วนะครับทุกคน เขาเจ้าก็เก็บเก็บไว้อนุรักษ์ไว้บ่มีการซ่อมแซม เรือสำราญ ขึ้นชื่อว่าเรือสำราญมันก็ต้องมีครบเบิด ทั้งร้านอาหาร เครื่องดื่มทุกสิ่งทุกอย่าง เรือใหญ่นากายนี่ ผู้ว่าผู้สาวมาเขาเจ้าก็เขียนไว้เนี่ย นี่ครับ สลัก หมดแล้ว เรือใหญ่ ใหญ่สมชื่อดี เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นบนกลางเทิงนะครับเนาะ เฮ้ย เรือสำราญเป็นเรือสำราญที่ครบวงจรบ่ว่าจะเป็น อ่า ห้องจัดเลี้ยงอ่า ห้องกินห้องดื่มนะครับ ครบวงจร นี่คือทางเข้ามาชั้นแรกนะครับ ข้างบนผุพังหมด แต่ว่าสะอ่อนอย่างสะอ่อนไม้เนาะ สมัยไม้เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าก็ปะทิ่มไว้จังซี่ อ่าเพื่อให้คน อ่ารุ่นหลังเนาะมาเบิ่งมาชมได้ อันนี้ชั้นแรกครับเดี๋ยวเราจะพาเลาะเบิ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำ ทุกอย่างก็คือ เอาไม้เฮ็ดทั้งหมดครับ อันนี้เป็นห้องโถง เป็นห้องโถงห้องจัดเลี้ยงคาดว่า ส่วนไม้เขาเจ้ามีแต่คักๆปวกก็บ่ค่อยกินไม้เนี่ย น่าจะเป็นไม้อย่างดีอยู่นะครับทุกคน อันนี้เป็นห้องชั้นแรก อันนี้เป็นห้องอ่า ชั้นล่างชั้นลุ่มสุดครับ ย่างทะลุมาฝั่งนี้ ฟิวบรรยากาศ อันนี้เป็นห้องที่สอง จะเป็นห้องอจัดเลี้ยงห้อง อรับรองเนาะ เรือสำราญก็ขึ้นได้ ขึ้นได้ใช้ได้ก็น่าจะเพราะ คนที่เขาเจ้า มียศมีตำแหน่งใหญ่โต คนธรรมดาคือซีบอ สามารถมาใช้บริการได้นะทุกคน สอนแต่ไม้ ไม้นี่เลียวหาพวกบ่มีเลยไม้นี่ พวกบ่กินเลย อันนี้เป็นด้านหัวเรือครับ ด้านหัวเรือ ด้านหน้าหัวเรือ
เอ้ยเมย์ บอนมาถ่ายวันนี้นะคือคาเฟ่เลยยืนถ่ายอยู่นี้นะ แค่บอนนี้นะ คืออยู่คาเฟ่เลย
เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ ถ้าเลยภูเขาจุดนี้ไปถ้าเบื้องในเป็นที่น่าจะเป็นประเทศเวียดนามนะครับฝั่งนี้ ประเทศลาวจะโค้งขึ้นมาจากซี่ครับ ขึ้นไปเวียงจันทน์เนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศ อ่าชั้นสองนะครับ โอ้ เสียวได้นี่ สบายดีเนาะ พากันอยู่ไส อยู่อยู่บ้านใด
แต่
หลักซาว
โอ้มาตะลักซาวนะ
แม่
ตั้งใจมาเที่ยวโดยเฉพาะ
เด้อ
<laughs> สิกลับแล้วบ่
หยัง
หยัง
<laughs>
อ้ายมาได้ไส
ซ่องใด
อายุสกลนคร
ซ่องใด
คำมาเร็วอ่าเสือเก่ง The story
ยูทูบอ่ะ
เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช
อ่าลองนั้นเบิ่ง อ่าเขียนเป็นภาษาไทยเลยเนาะ เดี๋ยวสิลงช่องให้น้องๆเบิ่งโอ้น้องๆมาแต่ หลักสาวให้ได้มา
คน คนไทย มานำรถจักรเลย
โอ้มารถจักรโอ้
เลย
โอ้เดี๋ยวน้อง
เด้อ
โอเคกดติดตามไปเด้อเดี๋ยวสิลงให้ชม
เด้อ เด้อ
โอเคโอเคอ้าวเข้าใจเด้อ
เด้อ
ครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ น้องๆเพิ่นเดินทางมาจาก เมืองหลักซาวเมืองคำเกิดนะครับ มาลินฮอนเมืองนากายขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาเจ้าก็ได้ นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศชั้นสอง อ่าชั้นสองของเรือเรือสำราญเรือไม้เรือใหญ่ที่ ประจำการอยู่ที่เมืองนากาย ก่อนที่มันสิ อ่าสิเพสิพังหรือว่าก่อนที่มันสิล่มสิจมแล้วเขาเจ้ากู้ขึ้นมานะครับเนาะ กู้ขึ้นมาไว้เป็นจุด เที่ยวชมเป็นแลนด์มาร์กก็ว่าได้ครับ ข้างเทิงจะเป็นห้องอ่าโถงกว้างนะครับ เป็นห้องเดียวโถงกว้างแล้วก็มีเคาน์เตอร์เนาะ เคาน์เตอร์บริการพวกอาหารเครื่องดื่มนะครับ อ่าขึ้นชื่อว่าเรือสำราญกับส่วนมากจะมีแต่เจ้าใหญ่นายโตเท่านั้นที่ใช้บริการ เดี๋ยวเราเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศท้ายเรือนะครับ ชั้นแรกครับขึ้นมานี่เป็นชั้นสอง อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้แขก อันนี้ท้ายเรือครับ ท้ายเรือนี่ก็เป็นจุดอ่าเป็นลาน เป็นลานไม้อ่าสำหรับผู้คนที่ อ่าอยากออกมาชมบรรยากาศ อ่ามาอยู่ท้ายๆเรือแล้วก็ เรือก็สิพาล่องเลาะตามแก่งตามแม่น้ำนะครับทุกคน โอ้อย่างนี้คืออยู่ชั้นสองนะครับนี่เสือเก่ง The Story อยู่ชั้นสอง สูงเติบ หลังคานี่ก็น่าจะ น่าจะ ขึ้นได้บ่เราเห็นบันไดอยู่ทางหน้าเนาะ หลังคา เพราะว่าถ้าเรือสำราญพวกเรือสำราญนี่มัน ทางเทิงมันสิเปิดให้คนขึ้นได้ขึ้นชมบรรยากาศมุมสูง เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเฮาสะออนแต่ไม้ล่ะ กระจกกระเจิกแตกหมด แตกนี่อาจสิบ่แม่นคนทำลายครับอาจจะเป็นอ่าแห้งกระแทกของลมก็บ่จัก สะออนไม้เด้ นี่น่าจะเป็นโอ้ตัวนี้คือจุดที่ อ่ากัปตันเรืออยู่ได้นี่ อันนี้นี่น่าจะเป็นพวงมาลัยควบคุมเรือ นี่ เป็นพวงมาลัยคุมหางเสือทางใต้ได้นี่ นี่ครับทุกคนนี่ประตู ย่างขึ้นมานี่ อ่านะครับเป็นไตเรือเป็น กัปตันเรือ โอ้ กัปตันแจ็คสเปโร่นะครับเข้าเคยเบิ่งในหนังเนาะ นี่ครับทุกคนวัยรุ่นผู้ชายผู้สาว มาเล่นมาเที่ยวกันทุกคน สวยงามครับผู้ใดกายมาหรือว่าผ่านมาเขตเมืองนี้เนาะ ก็แวะเที่ยวแวะชมจุดแลนด์มาร์คของ อ่าเมืองนากายครับ คือเรือสำราญเรือใหญ่เรือไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับทุกคน โอ้ บันไดตัวนี้น่าจะขึ้นบ่ได้ เดี๋ยวจะลองขึ้นเบื้องทางเทิงนะครับ เดี๋ยวเราต้องเบิ่งซะก่อนว่า โอเคโอเคโอเคน่าจะขึ้นได้ครับทุกคน โอ้ตกลงนี้แหละพอแห้งแล้วเนาะ ผู้ข้าเอาปีนขึ้นมาให้ได้สุด เอ้ยอ่ะ โอ้ สุดยอดครับทุกคน นี่คือสั้นเทิงหลังคาเรือครับ หลังคาเรือยอชต์หรือว่าเรือสำราญ เรือไม้เรือใหญ่ที่สุด ในเขตเมืองนากายนะครับเป็นเรือสำราญที่ เขาเจ้าไส้ล่องนะครับ ล่องชมวิวตามแม่น้ำครับทุกคน โอ้ลมแห้งดี สาวก็ได้ปลิบปลออยู่ผู้สาวกัน สบายดีน้อง
สบายดี
อยู่บ้านไหนพากันอยู่บ้านไหนนี่
บ้านว่า
มาเที่ยววะ บ่ไปโรงเรียนวะ
บ่ได้เรียน
อ้าวคือใส่สุดนักเรียนคือบ่ไปเรียน
ตอนแรกบ่ได้เรียน
อ๋อตอนแรกบ่ได้เรียนสบายเนาะอ่าเป็นน้องๆในเขตแถวนี้เขาเจ้ามาเที่ยวกัน บ่ขึ้นมาพี่บ่ ขึ้นมาพี่นะ
การลงปิว
โอ้โหยันปิวไปก็ล่มมาซัน น้องๆสาวๆเรียนสุสานนักเรียนมแล้วเนี่ยอยู่มใด
มสอง
มมสอง
โดย
โตใหญ่แท้มสอง เฮาเนึกว่าเฮาเนึกว่ามห้าแหละ
บ่แม่นมสอง้
โอ มสองเด็กสุสาวมสองพี่หน้าก็มสามแหละ
แม่น
มสามแล้วมหยังบัดนี้
มสี่
มสี่แล้วเด้
มห้า
มห้าแล้วเด้
มหก
มหกแล้วเด้
มเจ็ด
มเจ็ดแล้วเด้ เอาผัว โอ้บ่แม่นมเจ็ดแล้วเอาผัวบ่แม่นเนาะ
แม่น
คือสูงสุดอ่านักเรียนนักเรียนเอานี่มเจ็ดเนาะ
แม่น
อ๋อแล้วก็ไปต่อ ปริญญาตรีไปต่อวิชาชีพเนาะ
แม่น
โอ้ขอบใจเด้อน้องเด้อ ใกล้สิได้เอาผัวแล้วบ่
อ๋อ เรียนต่อ
<laughs> พอยอกพอยอกน้องๆเขาเจ้า นี่ครับ แต่ว่าเขาเจ้าเอาสังกะสีหรือว่าเอาแผ่นอลูมิเนียมอลูมิเนียมมามุงแล้วก็ จะ จอดไว้บ่ให้น้ำหรือว่าบ่ให้ อ่าทึกน้ำทึกอย่างนะครับเนาะบ่ให้หลังคามันเพมันพังนี่ครับเป็นแผ่นสเตนเลสกัน สนิมอย่างดีครับผมทุกคนสามารถขึ้นมาลิ้นมาอย่างได้ ราคาไม้มันยังดีอยู่ข้างล่าง ปกติแล้วนี่มันขึ้นมาได้ข้าเจ้าสิเอา มันข้าเจ้าสิเป็นเป็นหัวเป็นเป็นห้าวเป็นอันนั้นเลาะอยู่ข้าเจ้าสิบ่ให้ปล่อยลงแบบนี้ดอกเพราะว่าเวลาเรือเฮาแล่นใน ในแม่น้ำนี่ ก็ ป้องกันคนเนาะคนอาจจะ พลาดตกลงไปก็เลยมันอาจจะมีราวจับมีหัวมีอย่างมีตะแกรงอย่างป้องนะครับ จึงสามารถที่ขึ้นมาได้ในช่วงที่ มัน เรือลำนี้แล่นได้เนาะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ หัวเรือที่สามารถขึ้นไปชมหรือว่าถ่ายรูปได้นะครับทุกคน โอ้สุดยอด เป็นเรือสำราญเรือเก่าเรือแก่ ที่สามารถเป็นจุด ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นะครับทุกคน ไปมาก็ต้องมาแวะ อู้ อนาคตสิขึ้นบ่ได้แล้วนี่เริ่มเพเริ่มพังไปเต็กกันนี่ มีซิดซอสตารางอุ้มได้นี่ เนาะผู้บ่าว ผู้บ่าวมาหาผู้สาววะ มาเล่น โอ้ลมแห้งเลย มื่นเพื่อนเฮียนได้บ่มื่นนะ
เฮียน
เฮียนเครื่องมือ บ่น้อง
เมียนมัดเฮียนมัดมือเลย
อยู่ประเทศเจ้าเฮียนเครื่องมือบ่
บ่เฮียนมัดมือ
โอ้เฮียนบัดมือ โอเคฮะขอบใจเด้อน้องขอบใจบ๊ายบายบ๊ายบาย อยู่บ้านไหนหลักซาวฮะ
น้องอ่ะ
แม่อะไร
อยู่บ้าน
หลักซาวนะ โอ้ เคยไปแต่บ้านนาคาม จากบ้านนาคามมีวะ บ้านนาคามบ้าน บ้านกองล่อพุ่นนะ
อ๋อ
คนละคนละฝั่งเนาะ
แม่ไก่
โอ้กายพี่โอเค ไปครับทุกคนเดี๋ยวเรา เดินทางลงซะก่อน เอ้ย โอเคนะครับทุกคนพาทุกคนมาชมบรรยากาศ เรือสำราญ เรือไม้ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนากายหรือว่าในประเทศลาวเป็นเรือสำราญห้างที่มันเคยล่มเคยเพ อยู่ กลางแม่น้ำแต่เขาเจ้ากู้ขึ้นมากู้ขึ้นมากู้ขึ้นมาตั้งไว้ อ่าเพื่ออ่าอนุรักษ์ไว้นะครับให้เป็นแลนด์มาร์คประจำเมืองนะครับพุทธ นะครับทุกคน โอเคครับ ขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเสือเก่ง The Story ครับผม